เฮ้ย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  เอามันก่อนนะ อ่ะเฮ็ดทีเฮ็ดทีเฮ็ดทีเฮ็ดคือกับแม่จอยนี่เฮ็ดคือแม่จอยนี่
มายังไม่จอยนะ
เอาโอ้ยโดดจากกระเป๋างามแม่จอยนี่ ตึมว้าย เฮ้ย อ่ะเฮ็ดทีเฮ็ดทีเฮ็ดที เฮ็ดที เฮ็ดดูเฮ็ดเฮ็ดมือคือเฮ็ดเฮ็ดคือ <laughs> สบายดีป่ะลุงเด้อ นอนน้อยกำลังเล่นนี่ เอามันก่อนนะ เอามันอ่ะทูจ้าเลยลูกทูจ้าเด้อ ตบมือก่อนตบมือแปะๆก่อน อ่าอ่าเห็นเจ้าตบมืองามงาม เฮ้ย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 ไว้บูบูไพ่นี่ ฮะ บูบูไพ่ลูกนี่ ขอก่อน เฮ้ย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 เอามันก่อนนะ <laughs> เอ้ยถ้าได้เข่าห้องกะคือเห็นอยากนอนเลย ฮะอยู่นอกเห็ดหาวไว้ไว้ เอาวันนี้นะ บูบูไปนะ แม่ <laughs> บูบูไปแม่น่ะ อ่ะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน <laughs> เมลอนเมลอนเมลอนเลยอ่ะเมลอนนะ เมลอนกับบุมวนจำสารวันนะ สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน เฮียเพลงเพลงพอตัวมักนะฮู้ฮู้นะเพลงปลาคอกั้งนะ พอ อืม เฮ้ย ป้าปะจอย บีบมาเลยถ้าแม่นโตเป็นๆก็แม่นขี้แตก อ๋อ บีบมึงแน่ชันดิ้นเขา เอ้ยเอาคนกันนะ จับดึงคนคนก่อนดิ เอาคนหน่อยนี่นะ เฮ้ยดึงใจคนกันนะ เอา เห็นยังกันเฮ้ย เอามันก่อนเด้อมันเห็นยังกันนี่ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อืม อืมอืม เป็นไง ใส่ชุดงามแท้เฮ้ย ฮะ ไก่บักโจรมันอยู่ไสลูก ไก่บักโจรมันอยู่ไส ใช้ไก่บักโจนเจ้านะ ฮะ เอ้ย เตียนกระตุ้นบูบูเพิ่นนะ เอาคนกันนี่ จกใส่คนกันเลย เย้ เย้ ใช้ไปเอาบูบูไว้ ไปเอาบูบูมาไว้เออไปเอามาหูจักอีก หูจักอีกว่าไปเอาบูบูเออไปเอามาลูกเอามา เอามาเด้อ เอามาให้อาเด้อบูบูเด้อ ใช่ เอะ จ้าเอ เออ พากบนะจ้าเอ จ้าเอแล้ว จ้า จ้าเอ จ้า ไก่บักโจรแน่นี่ เอ้ยป้อมเลยหุ่นฝุ่นหัวดุดหัวไทยไป ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย มาคักไอ้เนาะอยู่บนนอนนี่เนาะ ฮะ โอ้ยมาพี่ลูกมาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้หัวสิปก เออ มาแจนี่เออกิ้งมากิ้งมา โอ้ โอ้ย จะเป็นผลิตมวนเนาะ
เบิ่งหัวโปกได้แล้ว
มาพี่มาพี่มาทางนี้ หัวจะหัวปกไว้ นี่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 ผ่างามมิลานี่ผ่างามมิลานี่ นี่ นี่หมุนผ่างามมิลาดิไว้ นี่ ไปไปเอาไปเอาบูบูไว้ไปบูบูอยู่ผู้ไว้ เอาบูบูไปเลยโอ้หูจักฮอดบูบูอันนี้ เออไปเอามาลูกเอามาเนอะบูบูเด้อบูบูเด้อ บูบูสีชมพูเด้อเอามาไว้ เอามาไว้กระตุ้นนี่ล่ะนะไว้กระตุ้นนะ กระตุ้นบูบูดาราบูบูนะไว้
มาเด้อมาเด้อ
เอามาดู <laughs> นั่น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 ผู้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  ผู้ผู้ลาบูบูเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นตีนนั่นแหละ แม่นแม่นลูกแม่นแม่น เออเก่ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ เอ้ามันให้อาป่ะจ๊ะ ฮะ ฮะมันให้อาป่ะจ๊ะ ลาบูบู ลาบูบูไปวะ ว้า ฮะ ไปเอาไว้ไปเอาไว้
ตกมันเหรอ
ไปเอาไว้เฮ้ยจะเมนเพิ่นห่าวดองดองผู้ไม่จ่อยทั้งนะ ผู้ผู้จะเห็นบ่ผู้ผู้ผู้ บาดบาด บาดเอ้ย ผู้ผู้
นี่ บ้อนตัวแดงๆมาแล้ว
เห็นบ่นะ
ลมแรงมันมีแล้ว
เออขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อให้อาบ่อาจิพวงกุญแจเอาบ่ เออบ่ให้ดิอาจ้ะ <laughs> อาขอเออขอเลยได้เจ้าให้เลยได้ <laughs> เจ้าให้อาแล้วแม่นบ่ ให้แล้วบ่ดิอาเมื่อเด้อ อาเมื่อเด้อ ฮะ เฮ้ยผัดจะเอาเมื่อผัดบ่ให้ ฮะ อืม เอาไว้เฉย <laughs> จังนี่เอาไว้เฉยอันนี้
เออเออ
เฮ้ย เอามามามาให้อามา มาให้แม่จอยกันจ้า ยังจะไปกวดเฮือนกวดเฮือนช่วยแม่จอยบ่ ฮะ เห็นยังดิ โอ้สบายเลยเนาะขึ้นลงขึ้นลงสบายเลยเนาะ ฮะ ขึ้นลงขึ้นลงสบายเลยเนาะ นี่นี่นี่บูบู ขึ้นเปล่า ขึ้นไปเอาบูบูเร็ว ไปเอาบูบูมาหาเร็ว เออว้า ขึ้นสบายเลยที่นอนนี่ เอ้า มาให้อามา มาให้อามาลูกมา ขึ้นลงสบายสบายเนาะ ไปจักลงไปจัก
โดนของจับ มันได้เก็บสัก
อ่าพุ่นน่ะลงปั๊บพุ่นน่ะ อ่า อ่าเก็บขึ้นนี่ นี่เก็บขึ้นชี อ่าไปหาคนกระเป๋ากันเลยเด้อบัดนี้เด้อ เบิ่งตีคนกัน <laughs> โอ้ยุงว่ะ
ลงหลาย
มันมันมันเข้าในตีนนี่ได้ ตัวบ่ซื้ออันนั่นมาติดตีนมัน
เด็กอยู่หนังเขา
บ่ ไอ้พ่อสายช่อยแขนแม่เพิ่นน่ะเฮ้ย
เยอะๆของแม่ขาดได้ด้วยแพงเนี่ยฮะ
ไอ้แม่เพิ่นจะได้ห้อยไหมเฮ้ย เฮ้
มันมันขาดแต่มันเป็นอย่างน้อยอย่างมันแตก
ย อ้าถิ่มจ้อย <laughs> ถิ่มลงแน่
เอาเก็บไว้ให้แม่มาลูก
เออ
เก็บแม่ให้แม่ดี
ลงไปเก็บไว้ลงไปเก็บไว้ ลงไปเก็บเด้อ
เก็บไว้เอาไปไว้ผู้เด้อบนนอนผู้เด้อ
ฮะโยน
แม่จึงเปลี่ยนนั่นน่ะมันเย็นก่อน
ฮะ ไม่บอกโยนถิ่มลงเบิดอ่ะ
มันห้องห้อนอยู่
ลงเก็บแล้วมันโยนถิ่มแล้วก็ได้ เก็บขึ้นเก็บขึ้นลูกเก็บถิ่มเก็บเก็บขึ้นไว้ เก็บขึ้นไว้ผู้ให้ไว้ไม่จอยเด้อเก็บขึ้นไว้ เออเออเก็บเก็บ
เออเออไว้เอาไว้
เก็บขึ้นไว้เก็บขึ้นไว้ เออหูจักเบิดพุ่นนะ ฮะ อื
ห่อนนะ
ม ชะ
มื้อนี้บ่ได้เปิดแอร์เลยห่อน
อืม เสีย
เจ้าหาได้
เสียมันคือดังเลยใช่เนาะ
ยังไม่ล้างแต่หึง
บ่
มันไม่ได้ล้างมันตั้งแต่มา
คือกันแล้วอ่า ที่นอนเพิ่นนี่ช้ำที่ขึ้นแล้วเนาะตั้งแต่เอาเตียงออกนี่ สบายขึ้นเยอะ ฮะ
เอาใส่แขนด้วยลูก
จะเว่าอย่าง
ใส่แขนด้วยค่ะ
ของแม่จ้อยนะไปให้แม่จ้อยไปไปให้แม่จ้อยไป
ใส่แขนไว้ใส่แขนไว้
อ้าวแม่จ้อยเงินให้ตัวนะไปให้แม่จ้อยไว้ลูกไว้ของแม่จ้อยสิขาดเด้อ ของแม่จ้อยสิขาดเด้อมาใส่มาให้อามา
ให้อาดูให้อาดู
มาลงมาให้อาเด้อ
เอาให้อาเออให้อาเออ
ให้อา โอเคขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อเอา ไปให้แม่จ้อยจ้ะไปให้แม่จ้อยจ้ะ
ใส่ ไม่ได้เป็นของคลังอย่างเราใส่มันเย็น
นั่งตีตะหมอบ
ให้ร่างกายเย็น
โอ้ยใช่หัวนะ เฮ้ยเอาเอาชงนี่เอา
อย่าโยนไม่ดุให้ชิโยนของ
อืม
เออวางไว้วางไว้
มาอาคอมา
ให้อาได้ด้วย เออให้อาใส่
อาลีบอกให้อาลีบอกมาอ้าเห็นกัน <laughs> บ่ถิ่มเด้อบ่ถิ่มของแม่จอยเด้อ อุ้ยอุ้ย
ไปเหมาะลูกเหมาะบอลได้บอลพอบุญนะเหมาะ
เหมาะเหมาะ ใช้บอลพอบุญเด้ บอลนอนพอบุญเด้ลูก เดี๋ยวหา <laughs>
บอลได้บอลพอบุญนอนนะเหมาะไป
บอลพอบุญนอนได้ลูกนอนนอนนอน
เหมาะไป
เหมาะเหมาะเหมาะไว้เหมาะเอออุ้ย
เออบอลนั่นบ่ เด็
ชาติหูจัก
ใช่บอลไม่จ้อยนะลูก
บอลแม่จอยนอนได้ลูกบอลแม่จอยนอนอยู่ไสลูกแม่จอยนอนอยู่ไส
ใช่บอลอีหลานะ
อีหลานอนใช้ลูกอีหลานอนใช้ อีหลานอนใช้
บอกอาไปอีหลานอนหมดไหมไป
วัฒนานอนใช้ลูกวัฒนานอนใช้ วัฒนานอนใช้ลูกโอ้วัฒนานอนหันมาลูกบ่ โอ้ยหลานคอย <laughs> จักเกิด เด็กดี ได้บอลแม่จอยได้บอลแม่จอยเด้
ให้บอลไม่จ้อยเหมาะนะไปบอกอาทอง
บอลแม่จอยบอลแม่จอยเหมาะอยู่ใช่ลูก
บอกอาทองไป
ไอ้ นี่ ไปให้แม่จอยไว้ค่ะไปให้แม่จอยไว้เด้อลูกเด้อ เอาให้แม่จอยไว้ ให้แม่จอยไว้ไว้ ใช้แม่จอยให้แม่จอยให้แม่จอยไว้
เจ้าลิ้นมันสะดีดมือเจ้ามาแล้ว
เอาให้แม่จอยไว้นะแม่ สิดึกถิ่มบ่สะ เอาไปให้แม่จอยไว้ เอาไปให้แม่จอย เด้อทุจานะแม่สะ
ทุจ้างามด้วยให้ได้ได้ทุจ้านะลูก
เฮ้ย
ทุจ้าคือทุจ้านะแม่จ้อยนะทุจ้าเห็นอะไร เชิญกว่า ฉันอยากเห็ดนะ
บัดเพิ่นบ่เฮ็ด จับมือก็บ่เฮ็ดบัดเพิ่นบ่เฮ็ด
อืม บ่อยากเห็ดนะเห็นเนาะเห็ดชื่อก็เห็ดนะ
จับมือสิดปึดเลย เฮ้ย
หามันสิดีดมือแม่ว่านะ
ทุจ้าเห็นได้ทุจ้า
ทุจ้าได้ทุจ้าเฮซี่เฮซี่เฮซี่ทุจ้า
ทุจ้าอ่ะตบมือตบมือซะ
อ่ะตบมืออ่ะตบมือตบมือแปะแปะอ่ะตบมือแปะแปะดู
ช่างนะเฮ็ดช่างนะ
ตบมือตบมือลูก
เฮ้ย อ่ะเหมาะบ่นะเหมาะบ่นะสิลงบ่
ตกตกบลงบลงบลงทางผูบลงทางอ่าวบลงทางอ่าวบลง
นี่มาลงทางนี้มัน
บลงทางมันนกผูอันนี้มัน
ตามไว้ นี่
ไป
มาเร็ว
ลงทางอ่าวบลงทาง
มาลงทางนี้ลูก โอ้ได้ยอม ใช่บักตุ้มนะมาให้แม่จอยละ
เอามาให้แม่เจ๊เอามาให้แม่มาลูกมา
นี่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 ของแม่จอยอยู่นี่นี่นี่ อืมเออแม่แม่แหละน่ะของแม่
เออของแม่ลูกเอามาให้แม่มา มันสิดีดมือลูกมันสิเจ็บ
เอาให้แม่ไหม ให้แม่ไหมลูก
เออเออ
เออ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 
เอามาให้แม่เอามาให้แม่
อ่า เอ้ย
เอามาให้แม่
เอาเอาให้แม่จอยไปให้แม่จอย
เอามา เอามา
แม่จอยขอแม่จอยขอ
ขอแน่ขอแน่ ขอแน่จ้าเออเอา
วาสนา เอ ออ้าวยังไม่ได้เอาจ้ะ
ยังมาถึงมือจ้ะ เอามาใหม่ลูกเอามาใหม่
เก็บเอามาไหมลูก
เอามาใหม่ นี่หล่นลงนี่หล่นลงนี่นี่นะ
เฮ้ยตานะ
ไม่ได้เห็นบ่ตาเถิบนะ
โอ้ย <laughs> คนตาปกไว้บ่นะเออยืดตาจนนั่นอ่ะให้ไม่จ้อยให้ไม่จ้อย เออเอาให้เมียให้จับดีดีกว่านะ
เอามาวางไว้มือแม่นี่เอา
วาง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 เออโถ่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนหน่อยนี่เอาเอาบูบูมาซะ
ใช่นะ
บูบูมาให้อ่ะ
เอาลูกไม่อาไป
นี่นี่นี่
สีชมพูนะลูกสีชมพูนะ
เฮ้บูบูอยู่พี่ลูกบูบู อันนั้นอันนั้นของป้าจ้อยไอ้ของแม่จ้อยของแม่จ้อย
ของแม่เอามา
เอามาให้แม่จ้อยให้แม่จ้อยนะเออพูดเอาบูบูมาให้อาป่ะนี่
เอ้ยเอ้ย ใจเด้อลูกเด้อ ใจเด้อ
อ้าเพิ่นเอ้ยเอาบูบูมา
นะเอาเอาบูบูมาให้อาลูก
บูบูมาให้อา เออนั่นแหละเอามา
จันตัวซี่ว่าเอาหันอยู่หันมาใหายแน่ยะ
เอามาให้อามา
เอาเอามาเอามา
เอาเอานี่เอานี่ เอาอยู่นี่ลูกเอ
เออเอาให้แล้วเดี๋ยวนี้ลูกเอาให้แล้วให้อาไป
อ มาให้บ่
ของอามาให้ข้อขาดเลย กินข้อขาดถิ่นเลย
<laughs> มันอ่อนเนาะของวิวเอง อีพิง กัดดึงออกมา
ข้อขาดแล้วยันยันมันยันคนกินแล้วก็
ทั้งหูทั้ง ทั้งหูทั้งแก้มมัน
ตกไปลูก
ไว
ไปลงไงน่ะไปลงในทางนี้มันสูงทางนี้
้กัดก้นคนกันนะนี่ เบิง เอาคนกันนะ เอาเอาไปใช้ส่งนี่เอ้ยเอาไปใช้นี่ส่งนี่เอา
มันเย็นก่อน
เฮ้
ร้อน
ย กัดคนก่อนเอามาอันตัวนั่นนะ ชิมพูนะลูกนี่นี่ นี่อยู่นี่ ใช่ไหม ใช่นะไหม
มันเย็นก่อนลูกแอร์เย็นก่อนยังเปลี่ยน
เฮ้ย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 
มันร้อน
วาย จับคนก่อน
มันสิเจินลงมา
เอาคนกันนะ
ไปลงทั้งอาพูน
ฮะ
อ่ะตบมือเลยตบมืออะไรลูกตบมือเลย
อะตบมือแปะแปะแล้ว อ่ะพ่อนสารวันไหนให้ป้าลุงไหน
โอ้ยโชว์พุงอ่ะนะ
สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน <laughs> นอนพ่อน
ลูกพ่อนะลูกพ่อไม่ใช่
สารวันถอยหลังแล้วล่ะฮะ
เอาลูกพ่อลูกพ่อนี่ดิ
หน่อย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  หน่อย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  หน่อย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  จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคั่วปู
จับปูดำให้ได้ลูกจับปูดำให้ได้
ทะเลเออ อะไรวะ
มือสิจับปูดำนะ มา
วัดวัด
สิลูก
จับปูดำขยำปูนา
นี่จับปูดำให้ไฟให้ไฟกับอาได้ให้ไฟดู
จับปูมาอา
ให้ไฟ
โอ้ทุจ้ามาทุจ้า
นี่มาให้ไฟ ให้ไฟให้ไฟ
อาไฟไฟไฟ จับปูดำขยำปูนาโอ้โหหัวเลย จับปูดำขยำปูนาได้เลย หน่อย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  เห็นยังนี่ เห็นยังกับกระเป๋ากันนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนที่รักเฮ้ย เฮ้ยคนที่รักได้นี่ เอามันก่อนนะจับมันก่อนคนที่รักนี่
ทุจ้าให้นะลูกบ้านเอ้ย
โอ้ย
ชีระจำมนอ
จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคั่วปูทะเลอันนี้จับปูใส่กระด้งนะอันนี้นะ เฮ้ย เห็ดหยังบันนี้นะ โอ้ไปเอาเอาบูบูให้อาเนี่ย
เออเออลูก
เอาบูบูมา เอาบูบูก็ มึงเนี่ยเอื้อยตัวไหน
หยอกกันดูดิ
เอื้อยตัวกระหยอกกันเชียวอยู่ไปเอาบูบูมาให้พูดพูดพูดเออไม่ต้องเดียวหรอกเขาบอกเข้ามาหรอกพูดไปเอาบูบูนะไป เดี๋ยวประตูเลย ไปเอาบูบูมาเด้อลูกเด้อโอ้ใส่ได้อีหลีร้านข่อยพูด พูดมา
ใช่ไรแท้
เอามามา เอามานั่นนั่นนั่นบูบูอยู่หันลูก เฮ้ยพี่ช้างพุ่นบูบู
ให้สีมือโดยแหละลูก
ตีดากก็ ถอยมายังนี่
โดยให้สีมือ
พูดแปลนะให้อาไว้ ถอยดากให้กลัวแม่งอย่างนะแม่งตูนนั่นถอยดากลงกินชายเลย หลานไทยเดะนี่ช่างเดะช่างเดะช่างเดะนี่ ไปเอาบูบูมา
จักเบิดยกเว้นแต่งัว
อืม จักวัด
จัก
บูบู บูบูลาบูบูอยู่ใช่ลูก ลาบูบูอยู่ใช่ ลาบูบูนะคือเจ้าเลยลาบูบูนะ ฮะ แหวนเป็นน้องเจ้าบ่ลาบูบูนะ บ่ลูก เอามันกันเลย เอามันกันกันหน่อยนี่ เฮ้ย ลาบูบูจะกัดคนแล้ว สบายดีป่ะลุงอาสาละวันถอยหลังเอาถอยหลังมาลีนี่ สาละวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง โอ้มักขนาดได้เพลงนี่นะ อันนั่งวิวก็เอาเลย อันตอนแรกก็ตุ่มผาตุ่มแพร่พอเปิดเพลงนี่ขึ้น นี่ป้าเอาผาแพร่ วางลูกหัวเฉียบลงหันนะฮะ
ตกไอ้ลูก ผู้เบิ่งเบิ่ง ไปแล้วผู้
จับปูดำขยำปูนาเลยนะ หน่อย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  หน่อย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 โอ้ยตัวหลานกูเด้ งับงับงับ หน่อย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 อ่ะหน่อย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  อ่ะจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคั่วปูทะเลแล้วอ่ะจับปูดำได้ลูกจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคั่วปูทะเลเฮ้ยอันนี้คนเก่งไหน เฮ้ยเฮ้ยบอกอ่าฟัดจักบาทก่อนนะ บังตีจักบาทก่อนนะ ใช่อันนี้ กระปูได้นี่กระปูจับปูใช้กระด้งได้นี่ จับปูใช้กระด้งได้นี่เออ กระปูแม่จ้อยได้นี่ กระปูว่าหรือแม่กินโลน้อย บายบายอ่ะบายบายก่อนบายบายอีหล่าบายบายก่อนเออป้าจอย
เฮ้ย
มันมีเศษในอันโพมนะเก็บออกได้เก็บแล้วก็ไปถิ่มข้างหลังนะ
มันแยะบ่ลูกบ้าแล้วแม่ซัก
จับปูดำมาให้อามาเอ้ยเอาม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 า มาให้อา เศษเข่านี่นี่นี่ในมือนี่ในมือ
เข่าก็ไม่ได้เข่าโตนะ
จอยมึงไง
อ่านเคยเห็นดิ
เออ
จับมาลูกจับมา
จับมาให้อามา จับมา
จับจับมาถิ่ม
ฮึวิชังเอาจับมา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 ให้อามา
เออเออจับมาถิ่มขยะลูกเด้อ
เอ้ยสบายสบาย เออสบายสบาย
ไปไปไป
เออเก่งเก่งสบายสบายสบายเอ้
ไอ้ไฟสะไพ่สะไพ่คือแม่ตู้ว่าวเด้อ
ย จะไพ่อัน
ไอ้ไฟก็ว่าสะไพ่ว่ะ ตกลูกตกนะ
ปึกแน่ปึกแน่ความดื้อของเพื่อนนะ อ่ะขึ้นนี่ขึ้นนี่จ้ะ
ขึ้นเทิงไว้ขึ้นเทิง
เฮ้ยอย่าเอามันกันนะ
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บเข่ามิดเข่าไว้มันนอนเอาไว้
ไปไปไปเก็บเม็ดข้าวไว้ไปเก็บเม็ดข้าวไว้ลูกไว้ เนี่ย เอาเอา
อย่าดื้ออะไรกลัวบะเอ้ย
กัดก้นคนก่อนเอ้ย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 กัดก้นคนก่อนนะกัดก้นคนก่อนนะอันนี้เฮ้ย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 
เบิ่งแม่ไปหาสายเสียเบ็ดก่อน ของคุณเอาของแม่ไปเบิดคือเก่าเลย
เฮ้ย ตุ้ม กัดก้นก่อนก่อน เอาก้นก่อนนะ ไว้ไอ้นอนน้อยนี่มันดื้อขนาดได้ อ่ะอ่ะเพิ่นดันไม่จอยเพิ่นหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวปกได้แล้วหัวปก หัวจีปกแล้ว ยันไม่จอยหนีได้นี่ จอยพวกแน่เห็นตัวออกไปแล้วก็จนบืนลงมา
ไปใส่แล้ว
พูดขึ้นผู้ไว้ไปเอาบูบูไว้ ไม่จอยผมไปดอก สิไปใช้เด้ แม่จอยก็อยู่กับลูกสาวล่ะคนเดียวนี่แล้วอันนี้ แม่จอยไปชาวไร่แล้วอันนี้หัวใจอยู่นี่ห่านพูดหัวใจ <laughs> หัวใจกระโดด <laughs> พูด หัวใจขี้ดื้อนี่เฮ้ยห่าน มาจักดุดมาจักหมุน ว้า เขาจะเอาไปช่างว่าอ้อมเอากับบุยูอันนี้
ดื้อจนบ่มีหมองสิได้สิได้
หึ กัดมันก่อนนี่ กัดก่อนก่อนนี่นะ โอเค ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายอันนี้บ๊ายบายเด้อปลาลุงเด้ออืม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  ว้า
ตกนะ
อาตีก้นเพิ่นนะเพิ่นกระเดียวเบิ่งเอ๊ะเพิ่นว่า
อะไรอยู่วะ
ไผดื้อไผดื้อให้นางนะ คนกระเป๋าอาบ่นะ ไปคนนี้นะ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูด บ๊ายบายบ๊ายบายป้าลุงเลยเด้อ
เออบ๊ายบายผูบ๊ายบายผู
บ๊ายบายอาเมื่อก็เด้ออาเมื่อก็เด้อ
อ่ะเมื่อดับละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอยู่ใกล้แล้วมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ บ๊ายบายป้าลุงเด้อกลับก่อนแล้ว